สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับผลการแข่งขันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เชลซีค่ะก็เปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำให้ฟูแล่มที่แพ้มา สอง นัดติดนะคะ แต่ว่าในนัดนี้สามารถเก็บได้ หนึ่ง คะแนนสำคัญจากเชลซีได้สำเร็จค่ะ จึงทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ หก โดยลงแข่งไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบสอง คะแนนค่ะ ส่วนเชลซีที่สถิติ ห้า นัดหลังสุดนะคะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ก็อยู่ในอันดับที่ เก้า นะคะ โดยลงแข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัดมี สามสิบ คะแนน ห่างจากทีมอันดับ สี่ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ เก้า คะแนน แต่ลงแข่งมากกว่าอยู่ หนึ่ง นัดค่ะ ก็ทำให้พวกเขาต้องเร่งทำคะแนนอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อจะไต่ขึ้นไปอยู่ในอันดับสำหรับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าค่ะ และในคืนวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มีเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เตะกันอีก เจ็ด คู่ด้วยกัน โดยเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เอเวอร์ตันพบกับอาร์เซนอล ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ ส่วนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์พบลิเวอร์พูล ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สาม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบบอร์นมัธ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หก เบรนท์ฟอร์ดพบเซาท์แฮมตัน ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport เจ็ด และ ไอ ดี Station ช่อง แปดเก้าสี่ ส่วน แอสตันวิลล่าค่ะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football แปด และเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขัน รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ